สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 17 กันยายน 2565 ครับมีรายงานข่าวว่าเว็บไซต์ธนาคารแห่งสปป.ลาวได้เผยแพร่ข่าวการลงนามในบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU ในรูปแบบจดหมายเวียนระหว่างบุญเหลือ สินไซวรวงศ์ผู้ว่าการธนาคารแห่งสปป.ลาวกับทางด้านอี้กังผู้ว่าการธนาคารประชาชนจีนโดยธนาคารกลางของทั้งสองประเทศคือลาวและจีนได้ตกลงแต่งตั้งธนาคารเพื่อการชำระบัญชีเงินหยวนระหว่างกัน รายละเอียดเนื้อหาของข่าวระบุสั้นๆเพียงว่าการลงนามใน MOU ครั้งนี้จะเป็นพื้นฐานอันสำคัญ ให้แก่ความร่วมมือในการบริหารการเงินระหว่างลาวและก็จีนโดยเฉพาะการควบคุมการชำระบัญชีข้ามแดนของลาวกับจีนซึ่งจะทำให้การชำระบัญชีข้ามแดนของทั้งสองประเทศได้รับการติดตามรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างครบถ้วนและก็รอบด้าน ที่สำคัญยังเป็นการช่วยผลักดันและส่งเสริมให้วิสาหกิจและสถาบันการเงินของสองประเทศใช้เงินหยวนในการทำธุรกิจข้ามแดนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่การค้าการลงทุนของทั้งสองฝ่ายในอนาคต MOU ที่เพิ่งเซ็นกันระหว่างธนาคารกลางของลาวและจีนครั้งนี้เป็นความคืบหน้าอีกระดับหนึ่งหลังจากเมื่อก่อนหน้านั้นวันที่ 6 มกราคม 2563 ธนาคารกลางของลาวในสมัยที่มีสอนไซสิทธิพไซเป็นผู้ว่าการได้เคยลงนามร่วมกับอี้กังผู้ว่าการธนาคารประชาชนจีนในสัญญาว่าด้วยความร่วมมือส่งเสริมการใช้สกุลเงินท้องถิ่นระหว่างธนาคารกลางของสองประเทศมาแล้วครั้งหนึ่ง สัญญาครั้งนั้นผู้ว่าการธนาคารกลางสองประเทศได้ไปเซ็นกันที่กรุงปักกิ่งเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยมีทางด้านลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีของจีนและทองลุนศรีสุฤทธิ์ เมื่อครั้งยังเป็นนายกรัฐมนตรีลาวร่วมเป็นสักขีพยานด้วย เนื้อหาในสัญญาเป็นการเพิ่มบทบาทเงินหยวนและก็เงินกีบให้สามารถใช้เป็นสื่อกลางในการค้าและการลงทุนระหว่างสองประเทศได้โดยตรงเปิดช่องให้พ่อค้าและนักลงทุนจีนสามารถนำเงินหยวนเข้ามาใช้จ่ายเป็นค่าสินค้าหรือว่าลงทุนในลาวได้โดยไม่จำเป็นต้องแลกเป็นเงินกีบก่อนรวมถึงให้ธนาคารพาณิชย์ของลาวเพิ่มบัญชีเงินฝากที่เป็นเงินหยวนขึ้นมาอีกหนึ่งสกุลจากก่อนหน้านั้นธนาคารพาณิชย์ในลาวได้แยกบัญชีเงินฝากออกมาเป็น3สกุลได้แก่บัญชีเงินกีบบัญชีเงินดอลลาร์สหรัฐและบัญชีเงินบาท นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าความร่วมมือระหว่างธนาคารกลางของสปป.ลาวกับธนาคารกลางแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนั้นเนี่ยครับมีความร่วมมือในการทำมาค้าขายระหว่างกันนะครับโดยต่อไปนี้ทั้งสองประเทศนั้นสามารถที่จะใช้เงินหยวนในการทำมาค้าขายระหว่างกันก็หลีกเลี่ยงในการที่จะใช้เงินดอลลาร์สหรัฐก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทของจีนนะครับในการทำหน้าที่ตอนนี้ในการที่จะพยายามนั้นเนี่ยครับทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐนั้นเนี่ยด้อยค่าลงไปเรื่อยๆความเคลื่อนไหวนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่แล้วลาวนั้นก็จะใช้เงินกีบใช้เงินบาทแล้วก็เงินดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมีสกุลเงินหยวนอีกหนึ่งสกุลนะครับในการที่จะทำมาค้าขายกับทางด้านประเทศจีน นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศ ก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดข่าวจากต่างประเทศในทุกๆวันครับ